ในเมื่อรักเก่ามันไม่ดี รักนี้ต้องหาในเกม อุ้ย อะไรกันนี่ สาวสวยวัยมหาลัยอาคาเนะมีแฟนหนุ่มอยู่คนนึง แต่ทว่าแฟนนั้นบอกเลิกเธอไป พอไปพบรักใหม่กับคนในเกม เอ้า อะไรวะเนี่ย เธอทั้งอกหักแล้วก็เสียใจมากๆ จึงทำการเล่นเกมย้อมใจแม่งเลย เล่นไปเล่นมาเจอคนในเกมคนหนึ่งปฏิกิริยาในการสื่อสารของเขานั้นอ่อนมาก อาคาเนะเธอได้ระบายเรื่องราวอกหักของเธอให้คนคนนั้นฟัง เขานั้นกลับตอบแค่คำสองคำทำให้เธอเนี่ยเศร้าใจยิ่งกว่าเดิมแล้วก็ล่ำลาไป วันหนึ่งเธอได้ไปที่ที่มีการจัดงานเกม อาคาเนะเธอดันเห็นแฟนเก่าในงานที่มาพร้อมกับแฟนใหม่ โอ้โห มันช่างเจ็บปวดรวดร้าว ในระหว่างที่เดินอยู่ในงาน เธอดันสะดุดล้ม ทีนี้ก็มีคนหนึ่งเข้ามาถามว่าเป็นอะไรไหมครับ พอเธอพูดคุยกับเขา เธอสัมผัสได้ว่าเขานั้นคล้ายกับคนในเกมมากๆ เลยทักไปว่ายามาด้าหนุ่มคนเมื่อกี้ เรียกผมเหรอครับเมื่อกี้เนี่ย ถูกเพลงเลย อ้าว ถูกคนเฉย เธอเลยยืมตัวยามาดะมาเป็นแฟนใหม่หน่อย พอจ้าเอ๋กันเนี่ย เธอคิดว่าแฟนเก่าจะได้หน้าหงายกันไปไง แต่เขาคนนี้พอได้เจอกันแล้วกลับได้ไปทักยามาดะอย่างปลาบปลื้มเฉยเลย ผมชอบคุณมานานแล้วครับ ผมชอบดูคุณเวลาแข่งเกมมากๆเลย อ้าว อะไรกันเนี่ย เธอก็เลยนั่งหงอยอยู่ที่ร้านเหล้าพร้อมกับยามาดะเมื่อกี้นั่นแหละ แต่เธอเนี่ยก็เมาแอจนหลับไปพร้อมกับคิดถึงแฟนเก่า หลังจากนั้นเธอตื่นขึ้นมา เธอกลับรู้ว่าตัวเองไม่ได้อยู่บนเตียงของตัวเอง หันไปด้านหน้าดันเห็นยามาดะนั่งอยู่หน้าคอม ว้าย นี่มันอะไรกันเนี่ย ฉันเสียบริสุทธิ์ไปแล้วอย่างนั้นเหรอ กับเรื่องรักสุดฟินเลเวล99กับยามาดะคุง วู้ฮู้